สวัสดีครับ วันนี้มาดู พระยอดนิยมอีกชุดหนึ่งนะฮะเป็นของวัดช้างให้ครับ อันนี้ หลายคนคงรู้จักแล้วแหละ มันอ่าอันนี้น่าจะเป็น หลวงปู่ทวดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเนื้อว่านรุ่นสามนะฮะเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวด ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ ก็ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วปลุกเสกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะฮะแต่ว่าออกจำหน่ายอีกที ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่โดยที่หน้ากล่องเขาเขียนไว้ว่าเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะฮะ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นที่กล่าวขานกันอยู่แล้วครับว่า ประสบการณ์นี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวด้านแคล้วคลาดนะฮะ ก็ คือรุ่นนี้นะก็คือหลังจากที่พระอาจารย์ทิมเสียไปนะฮะ ก็ยังไม่มีรุ่นไหนที่สร้างมาจนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เนี่ย ก็ได้สร้างพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ย องค์เนี้ย หรือว่าพระรุ่นเนี้ยครับทำเยอะนะครับพอสมควรกัน รวมๆแล้วก็เห็นเขาว่าเป็นหลักแสนเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังมีหมุนเวียนในตลาดก็พอสมควรอยู่นะฮะ เช่าหาก็ประมาณสักหลักพันถึงหมื่นนะแล้วแต่พิมพ์ฮะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่าว่านี่ไงอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ แต่ว่า เสียดายจมูกหักไปนิดนึง อ่าเนี่ยมันไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยว อ่าเนี่ย เห็นไหมครับแร่มันจะมีแร่มีมวลสารอยู่ เป็นแร่ผุดๆขึ้นมาเลย เนี่ยจมูกหักไปหน่อยนึงฮะ แต่ว่าสภาพโดยรวมก็พอสวยนะครับ พิมพ์เนี่ยมันไม่มีบอลนะฮะถ้าเกิดมีบอลจะราคาแพงกว่านี้บอลก็หมายถึง เป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเกินมากลมๆ ผุดมาข้างๆอะไรเงี้ย เนี่ยครับเห็นไหม ไอ้ที่เราเห็นแวบๆๆเหมือนกากเพชรนั้นเขาว่าเป็นแร่กากยายักษ์นะ นี่ เส้นเส้นรอยยงรอยย่นเนี่ยต้องชัดนะตาต้องลึกนะ ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ฮะรอยตัด นี่ด้านหลังนะ จะมีเนี่ยเม็ดทองทองเม็ด แดงๆมั่งอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าเขาก็ผสมมวลสารของปีเก้าเจ็ดอยู่นะ ก็ เพื่อนๆที่เช่าหาก็ จำพิมพ์ดีกว่า จำพิมพ์กับตำหนิให้ดีๆฮะเพราะว่าของปลอมนี่ยังทำไม่ค่อยเหมือนนะ นี่ฮะแร่ทองแร่เป็นเม็ดๆผุดๆขึ้นมาเนี่ย เนี่ยฮะ อันนี้อาจมีเม็ดนิดนึง ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เป็นถือว่าเป็นพระนิยม ของวัดช้างให้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ คือหลวงปู่ทวดเนี่ยก็เป็นที่กล่าวขานกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ ประสบการณ์นี้เกี่ยวแคล้วคลาด อุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ต้องหลวงปู่ทวดที่หนึ่งอยู่แล้วฮะ ก็ ยังมีพอเช่าหาได้นะฮะเพราะว่าพระยังหมุนเวียนในตลาดนี่พอสมควรกัน เพราะว่าพระสร้างจำนวนเยอะ รุ่นนี้อาจารย์น้องปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็เกจิสายเขาอ้อ หลวงปู่หมุนอย่างเงี้ย มีนะ ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้เหมือนกันแล้วก็อนาคตดีนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ให้ทีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ